พี่หมวยต้องเป็นคนตักข้าวแจกทุกคน
I only got four minutes. Yeah. Yeah. Uh.
ก็รู้สึก ดีใจ
หาย
ที่ได้
<laughs> พ้นมองกล้อง
ร่วมงานกับหมวยมา ก็ร่วม สิบเจ็ด ปีแล้วนะ ก็รู้สึกเสียดาย แล้วก็ ขณะเดียวกันก็ดีใจ
ตรงสี
นะฮะ เสียดายก็คือว่าหมวยมาทำงานที่นี่มาก็ เกือบสิบเจ็ดปีแล้วนะ ก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานนะฮะ เป็นคนน่ารัก เป็นคนยิ้มแย้มนะครับ ก็
น้องรุ่นเดียวกัน
วันหนึ่งก็ต้องจากไปละ นะ ส่วนเออ <coughs> ตอนนั้นจำได้อะตอนนั้นเข้ามาใหม่ๆอายุสักประมาณยี่สิบ
พี่หมวย
เป็นเป็นเป็นเด็กเป็นเด็กน่ารักอะนะ แต่โตตัวก็ยังไม่โต ยังเท่าเดิมนะฮะก็เป็นเด็กน่ารักนะฮะแป๊บเดียวเองแล้วก็เกือบสิบเจ็ดปีแล้ว ก็คิดว่าตอนนั้น
พี่หมวยใกล้
หมวยก็คิดว่าก็คง อยากจะอยู่ที่นี่จำได้ว่า หมวยก็บอกว่า อยากจะอยู่ที่นี่นานๆนะก็เผลอแป๊บเดียวก็สิบเจ็ดปี ส่วนเออ รู้สึกดีใจก็ จะได้ใช้ชีวิต ที่ต่างประเทศแล้วนะฮะก็คิดว่าน้อยคนที่จะโชคดีและมีโอกาส
แอม
นะฮะ
เย่หน่อย
ก็เพื่อนๆก็บางคนก็
เนี่ยนะหน้าเต็มไปหมดเลย
อิจฉานะ ว่าได้ไปใช้ชีวิตต่างประเทศแล้ว
ผู้ชายคนนั้นนี่
ก็
ผู้ชายคนนั้นหล่อ
ยังไงก็แล้วแต่
โอ้หล่อที่สุดแล้วก็มีคนเดียวคนนั้น
นะครับ ก็คิดว่า คนเราชีวิตก็คงคงลิขิตตัวเองไม่ได้
ใช่สวยมาก
มากเลยพี่
หมวยก็คงไม่คิดว่าสักวันก็คงไปใช้ชีวิตต่างประเทศนะ คงคิดว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะอยู่นานดีจนเกษียณน่ะแต่ก็นะแต่แป๊บเดียวเองหรือว่าชีวิตมันก็ผันผวนทำให้เราจำเป็นต้องไป นะฮะก็โอกาสนี้ก็ขอพระอวยพร นะครับให้หมวยใช้ชีวิตที่ต่างประเทศด้วยความสุขความเจริญมีชีวิตครอบครัวที่ดี นะฮะก็ขอโชคดีครับ
ไปงานนิดนึงค่ะ
เข้ามา
But if I die tonight, at least I can say I did what I wanted to do. Tell me, how about you?
โอเคได้ได้โอเคได้
เชิญเชิญคุณไทย เริ่มก่อนเลย
อ่าเหมือนเหมือนพูดเหมือนพูด
พี่กี่วันนี้โรงเรียนของข้าวด้วยนะคะพี่หนุ่ยด้วย พี่ด้วยและเพื่อนๆทุกคนนะคะ จะ จะจะประทับใจ
จะอย่าร้อง
บอกว่าอย่าร้องคิดถึงทุกคน
อ่ะพี่ก้อยบอกว่าอย่าร้อง
กลับมาก็แวะมานะ
We only got four minutes to save the world. We only got four minutes. We only got four minutes to save the world. Grab a girl. We only got four minutes to save the world. We only got four minutes.
ช้อนของตัวเองนะช้อนของ ช้อนช้อน อ่ะมามา
มิมิมามาลูก
มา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 
ทำยังไงก่อนคะ อยู่มิ
ขอบคุณค่ะ มามาเอา
มามาแล้วมามา
ชิมดูอร่อยไหม
มาแล้ว
นี่ไงเหมือนกัน
I only got four minutes. Yeah. I only got four minutes.